ตอนนี้เราลงมาด้านล่างทางที่ไปบัสทูซิตี้ เราเจอสิ่งนี้ ตะแนน เซเว่นอีเลฟเว่นเดินหาตั้งนานเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดู Easy Card ก่อน ดู Easy Card โอ้โห มีแบบเยอะๆ มีแบบเพียบเลย ดูซิแบบนี้เท่าไหร่ ราคาอยู่ตรงไหน
มีวันพีซด้วยวันพีซนี่เป็นรายการ์ดเหรอ
หรือว่า ใช่ การ์ดน่าจะหนึ่งร้อย
อ๋อ หนึ่งร้อยนี่ไงอืมอืม
นี่ไงร้อยเหรียญ นี่ มีน่ารักน่ารักเยอะเลย
นี่ข้างในมีอีกเพียบเลย
อันนี้ก็จะเป็นรูปต่างๆ ดูลายดิ เท่าไหร่ สามร้อยห้าสิบ มีรูปขวดด้วย
นี่ อะไรอ่ะโอ้เอ้ยคนนั้นคนนั้น
สองร้อยเก้าสิบเก้า
อันนี้ราคาบัตรเปล่านะบอกเขาด้วย
ราคาเป็นบัตร Easy Card แต่เราต้องไปเติมเงินอีกทีหนึ่งนะ แต่เราคอยเลือก อีกทีหนึ่ง
เดินไปดูข้างในดีกว่าของเยอะของเขา
เดี๋ยวมาดูเดินข้างใน เข้ามาเจอตู้กาชาปองเลย อันนี้ต้องใช้เหรียญของที่นี่ปะ ไม่มั่นใจ นี่ไง น่าจะใช้เหรียญของไต้หวันได้เลยมั้ง
อืม ใช้เหรียญสองฝั่ง
เข้าไปดูข้างในไหม
นู่นที่การ์ดอยู่นู่นเพียบ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่เป็นนั่น
อ๋อ เป็นของที่ระลึก
อืมเป็นของที่ระลึกทั่วไปที่การ์ดอยู่ด้านหน้านะ
เจอชานมน่ารักจัง นี่อะไร เอ ที เอ็ม ปะ ไม่ใช่
ถ้าเป็นแบบไทยมันก็จะ
อ่ะ ลองดูเดินรอบๆ มีเขามีอะไรบ้าง เซเว่นที่ไต้หวัน มาม่า ดูน้ำ นี่นี่ ที่เขาไอ้ บอกว่าอร่อยรับหิ้ว รับหิ้ว อร่อยเดี๋ยวเราจะลองกินกันดู เดี๋ยวก่อน ขวดเท่าไหร่เนี่ย สามสิบห้า สามสิบห้าเหรียญ ดูไส้กรอก อ๋อ โอวัลตินกระป๋อง อยู่ในตู้ร้อนใช่ไหม นี่แผ่นใช่ไหม แผ่นแผ่นไอ้นี่ไง แผ่นความร้อนอ่ะกันหนาวอ่ะ หนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งด้วย เราต้องดูราคาที่ตรงไหนอ่ะ นี่ไงร้อยห้าสิบเก้าเหรียญ แต่เราสำรวจเซเว่นแล้วเดี๋ยวเราไป ภารกิจตามหาภารกิจต่อไป
ในคลิปถัดไปผมจะพาทุกคนไปดูวิธีการกดเงินจากบัตร เอส ซี บี Planet กันนะครับ